สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราช่อง
พวกเราช่อง
Lazy Crazy
Lazy Crazy วันนี้พวกเราอยู่ที่ไหน
สยามดิสคัฟเวอรี่
สยาม
ชั้น
ชั้นสี่
สี่
วันนี้เนี่ยพวกเราได้นัดกันมาเจอที่สยามนะคะ แล้วเราก็จะมากิน
อาหารญี่ปุ่น
เป็นทางของเราอยู่แล้ว
ใช่ เพราะพวกเราชอบมากก็คือซูชินะคะว่าจะเป็นแซลมอน
ทาโกะ
ทาโกะก็วันนี้นะคะ พวกเราหิวมากก็เลยอยากจะหาอะไรรองท้องด้วยการกิน
เฟ่
บุฟเฟ่ซูชิที่ร้าน
ฮารุ
ฮารุคอปโปะ
ร้านฮารุคอโกะนะคะไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะ อันนี้ร้านนี้มีราคาเท่าไหร่แล้ว
ก็ร้านนี้จะมีสองราคานะคะ ก็จะเป็นราคาที่สองร้อยห้าสิบบาทกับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ราคานี้จะรวมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเป็นสองร้อยห้าสิบจะได้ทานแต่ซูชิอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเราจะมีแบบว่าเทมปุระ
อืมเทมปุระมีแบบ
ใช่ไหม
ซอสเทริยากิ
ใช่
ใช่ มีหลายอย่าง
มีแซลมอนย่างเกลืออะไรแบบนี้ ว่าเราเลือกสองร้อยห้าสิบเพราะว่าเราอยากทานซูชินั่นเอง
แต่เขาก็มีของหวานใช่ปะสองร้อยห้าสิบ
ใช่แต่มีของของหวานให้ด้วยแล้วก็รวมอะไรเรียบร้อยรวมเครื่องดื่มใช่
รวมน้ำรวมแวตใช่
แล้วก็เวลารับประทานก็สองชั่วโมงเต็ม
ร้อยยี่สิบนาที
จุกๆเลย
ใช่
แล้วสิ่งที่พิเศษคืออะไรคะ ร้านนี้
ก็คือนั่งราคาหลักร้อยแต่ดูวิวหลักล้าน
เออ คือแบบทานไปด้วยดูวิวไปด้วย
ใช่
ใช่
ใช่ คือประเด็นมันมี
โต๊ะเดียว
ใช่ เมื่อกี้ตอนไปจองคิวไปสำรวจมา มีโต๊ะเดียวที่นั่งติดกับกระจกวิวนะคะ ก็คือเราก็ต้องลุ้นกันว่าเราจะ
สุ่มเอา
ได้ที่วิวตรงนั้นไหม โอเค
เพราะว่าคนเยอะมาก
ใช่
ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
ก็ต้องรอติดตามนะคะ โอเค
ใช่
เจอกันที่ร้านเลยเนาะ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหน้าร้านแล้วนะคะ นี่ก็คือร้านคารุคอปโปะ
ใช่ค่ะ ซูชิที่เราต้องการนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มานั่งอยู่ที่ร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเรานะคะจะสั่งอย่างละหนึ่งนะคะ ในเมนู สองร้อยห้าสิบ บาท
อันนี้ก็คือบิลนะคะ ที่พวกเราสั่ง
เพื่อนก็ได้ติปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งมากินค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ได้ซูชิที่เราสั่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็นี่ก็จะเป็นหน้าตาของซูชิที่เราสั่งมาเป็นพวกยำแซลมอนแล้วก็มีสลัดนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวหน้าแซลมอน
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันทีละคำดูนะคะว่าแต่ละรสชาติเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากนี่เบสิกเลย ข้าวหน้าปลาแซลมอนนะคะ เดี๋ยวเราจะจิ้ม ขอใส่วาซาบิหนึ่งเพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนนะคะ การกินซูชินะคะ แบบต้นตำรับ อันนี้คืออ่านมาเขาให้กินแบบกลับด้าน
เพื่อจะได้ให้ลิ้นเรานะคะ รับรสสัมผัสของเนื้อปลานะ
ใช่
ต่อไปนะคะ เราก็จะลองให้ชิมนี่นะคะ เราก็จะเลือกชิมอันนี้ จะเป็นซูชิแซลมอนโรลนะคะ ข้างในเป็นชีส burn นะคะ เดี๋ยวเราลองชิมกัน จิ้มก่อนนะนิดนึง รสชาติมันเป็นแซลมอนที่แบบว่าสุกมาครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะแบบนิ่มๆค่ะ มีความสดอยู่ รสชาติรวมๆแล้วก็โอเคค่ะ มีชีสมาตัดรสก็ดีเลยค่ะสุดยอด ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมอันนี้ให้ดู อันนี้จะเป็นสลัดแซลมอนนะคะ เป็นสไปซี่นะคะ เหมือนเหมือนแบบยำหน่อยอะเราลองชิมดูกันนะคะ ออกรสชาติยำเลยค่ะ มีผักมาให้ด้วยนะคะ อร่อยค่ะอันนี้แซ่บเลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินข้าวหน้าปลาแซลมอน burn นะคะ แล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนมาเล็กน้อย
ไข่กุ้ง
ไข่กุ้ง ไข่กุ้ง
อืม
ไข่กุ้ง
จริงๆแล้วมันก็คือไข่ปลานั่นแหละ
สรุป
แต่เอาเรียกกันว่าไข่กุ้ง เดี๋ยวต่อไปพวกเรากินข้าวแล้วเราพวกเราก็ต้องกิน
หวานไม่งั้นจะเป็นสันดาน
อะไรเกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวก็เป็น step นะคะ ของคาวก็ต้องของหวานตามกันไปนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูของหวานของเรานะคะ ไปดูกันเลย
อันนี้นะครับ จานนี้ก็เป็นซูเฟล่แพนเค้กโอริโอเสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมสตรอเบอรี่ก็คือไอศครีมสตรอเบอรี่ซันเดย์เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย อืม มันนุ่มมาก ๆ เลยอ่ะ กินแล้วครับ แพนเค้กเขาอะคือมันละลายไปเลยอ่ะมันนิ่มมาก แล้วก็กินกับไอศครีมก็คือหวานตัดกันเข้ากันพอดีเลย
เย้ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็
อิ่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ อิ่มหนำสำราญกันมากนะคะ
ก็อยากจะบอกเรื่องของรสชาตินะคะ อร่อยนะคะและก็สมราคา
ใช่ สมราคานะคะ ของหวานก็อร่อยเนาะ
ใช่ อร่อยถือว่าคุ้มนะของหวาน
ทุกเมนูอ่า
ใช่คุ้ม
ของหวานนี่อร่อยมากเลยนะ แต่ว่าถ้าใครมาก็แนะนำให้สั่งก่อนนะคะ เพราะว่ามันอาจจะต้องรอนานนิดนึง เพราะว่าเออคนสั่งเยอะ
ใช่
แล้วก็ใช้เวลาในการทำค่อนข้างนานนะ
อืม
สั่งเมนูของหวานไว้ก่อนก็ได้ ประมาณสักสิบยี่สิบนาทีอย่างนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องรอ จะบอกว่าของหวานอร่อยมาก
คุ้มราคานะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์
กด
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 แชร์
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 กด
กด
กด Subscribe
ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
Subscribe และกด
และกด
ก็ยัง
กระดิ่ง
กระดิ่ง
ก็วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊าย
บ๊ายบ
บ๊ายบ
บาย
าย
าย